สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะโชว์พระในคอของผมนะฮะ จะเน้นที่พระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เมื่อวานก็ได้โชว์ไปองค์แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าแตกต่างกันยังไงอันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณ พระซุ้มกอนะครับเท่าที่ผมตรวจพบพระซุ้มกอเนี่ยนะฮะ ถ้าตำหนิในหนังสือบอกว่า ขอบ ด้านข้างทางซ้ายจะต้องใหญ่กว่าด้านขวาเนี่ย ปรากฏว่าจะไม่มีพุทธคุณนะครับแต่กลับด้านกันถ้าทางขวาใหญ่กว่าทางด้านซ้ายบางกว่าเนี่ยจะมีพุทธคุณคือขอบตรงนี้ฮะที่หนังสือตำหนิเซียนเขาระบุนะครับว่าตรงนี้ นะต้องใหญ่จริงๆแล้วตรงนี้ต้องใหญ่กลับด้านกันหมดที่ผมบอกไงเกศชโยไอ้ตำหนิสิบสองจุดของเกศชโยก็กลับด้านหมด นะถ้าชายธงอยู่ซ้ายเนี่ย นะตามตำราตำหนิเนี่ยคือเก๊นะฮะ ชายธงที่แท้คือชายธงอยู่ขวากับชายธงคู่ถ้าซ้ายปุ๊บจะเก๊เลยไม่มีพุทธคุณนะครับเท่าที่ผมตรวจพบ อันนี้ก็คือ อ้าว มีพระผงสุพรรณสององค์เหรอเนี่ย <laughs> เรานึกว่าพระรอดเอ๊ะยังไงกัน นะ อันนี้คือนางพญาอกนูนนะฮะ อ่ะอันนี้เราจะมาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กัน ครับประเภทแบบถอดจากคอเลยนะ อ่า มาหลายคนก็บอกพระถ้าไม่มั่นใจอ่ะ พวกเซียนพระเขาจะไม่คล้องขึ้นคอหรอกนะครับก็ไม่แน่เสมอไปนะคุณอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ที่ผมบอกว่าลิงจุงลิงไง ดันเอาพระเก๊มาใส่เงี้ยก็มีนะมันบ่แน่หรอกนายเพราะคุณไม่รู้ไงพระองค์ไหนมีพุทธคุณหรือไม่นะฮะ พระแท้คือพระที่ต้องมีพุทธคุณนะมันไม่ใช่แค่ถูกตำหนิหรือถูกตำราหรือเชื่อคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับ คุณจะเชื่อได้ต่อเมื่อ อ่าการรับสัมผัสพุทธคุณด้วยตัวคุณเองเนี่ยอย่างเงี้ยวิธีของผมเนี่ยคุณเชื่อได้เลยเพราะคุณรับรู้ได้เองอ่าอันนี้จะเป็นเนื้อ ปูนเปลือกหอยนะครับเห็นไหม จะเป็นอกวีเหมือนกัน อ่าดูบึกบืนเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะ ถ้าจะเทียบกับองค์ที่แล้วก็ได้นะก็ลองดูเอามาเทียบกัน อ่าพิมพ์นี้จะเป็นยุคกลางนะยุคกลางตอนปลายคือเนื้อเริ่มจะ หนึกนุ่มแล้วแต่ก็ยังเอ่อ มี รูพุนที่ผมบอกไงฮะ ยุบยับแยกย่นนะถ้ามีครบเนี่ยคือพระวัดระฆังยุคกลางนะครับก็คือองค์นี้ นะฮะ อ่าส่วนพระวัดระฆังยุคปลายก็จะเป็นองค์นี้เนื้อจะแน่นนะที่เสียงเขาบอกเนื้อเหมือนขนมตุ๊บตับอ่ะนี่แหละนะครับก็คือเขาเซียนทุกวันนี้เขาเล่นยุคปลายไง นะฮะแต่จริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังมีหลายเนื้อไม่ไม่ใช่มีอยู่แค่นี้หรอกนะมีหลายเนื้อมาก นี่แสดงว่าเป็นคนละบล็อกแม่พิมพ์กันคุณสังเกตที่แขนตรงพระ